สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มายายจันหอมสิพามากินข้าวจ้ะก็มีข้าวสวยร้อนๆพี่น้องมา แล้วก็มีพะโล้ ยายจันหอมเฮ็ดพะโล้มื้อนี้พี่น้อง มีพะโล้ พะโล้ พวกนี้พี่น้อง สวยบ่ สวยบ่ แล้วก็สิมีพริก แล้วก็หอมกินกับเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีผักกาดดอง มีผักกาดดองด้วย มาจ้าแซ่บๆ ตั้งใจจันหอมมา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  เอ้ยยายจันหอมสิพามากินข้าวแซ่บๆมื้อนี้ทุกคน มามาจ้ะมามา ยายจันหอมสิใส่มีดตัดเลย ตัด ใส่พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บขนาดใด ต้องอาศัยมีด เฮ็ดพะโล้พะโล้หมู เบิ่งพี่น้องเบิ่งตอน ฉ่ำๆแล้วก็มีไข่ ฉ่ำๆไข่พี่น้อง ยายจันหอมก็มีพริกทอด มีพริกทอด แล้วก็ ผักกาดดอง พี่น้องผักกาดดอง อยากมีกระเทียมพี่น้องกระเทียม กระเทียม บักนาว บักนาวจักน้อยนะจ๊ะทุกคน ตาแซ่บว่าเป็นตาแซ่บแท้ๆเด้ มามามาจ้ะทุกคนมามา พี่น้อง กระเทียมพี่น้อง กระเทียมบักพริกทอด ไข่เราต้องต้มใส่นำกันไปเลยพี่น้อง มันจั่งสิให้มันสีดำเท่าใดแฮ่งดี มันแฮ่งเด้ง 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 พ่อใหญ่ลาวก็บ่กินนำดอก มาเบิ่งซื่อๆ Vil du smake?
Nei, ikke nå. Så veldig godt ut nå. Det er mye kjøtt.
ยายยังหอมเอา หอมพี่น้อง มันหอม หั่นหอมจักหน่อย โอ้ย ตายตายตาย เฮ็ดหลายปานใดก็กินผู้เดียวพี่น้อง แม่ไก่ลาวก็บ่มาเอา ลาวก็เฮ็ดกินเอา พ่อใหญ่ผู้ก่อนข้อยน่ะ ผู้เพิ่นตายน่ะพี่น้อง เพิ่นมักมักพะโล้เนี่ย กินได้ซุมื้อ แต่พ่อใหญ่นี่บ่เอาเลยอาหารไทย อาหารไทยบ่เอาเด้อพ่อใหญ่ บ้านเฮาก็สิมีผักคะน้าเนาะพี่น้อง มีผักชีโรยจักหน่อยเนาะ บ้านเฮา เว้าเรื่องบ้านเฮา นี่ก็บ่มี เฮาก็หาได้ส่ำเฮาหาได้ล่ะพี่น้อง เฮาก็สมมุติเอา มันบ่พริกทอด พริกทอดพี่น้อง พริกทอด มาเด้อ มาเด้อ ใส่น้ำนิดหน่อยก่อน ต้มโดนเท่าใด มื้ออื่นแฮ่งแซ่บเด้พี่น้อง มื้ออื่นแฮ่งแซ่บเนี่ย ต้มพะโล้เนี่ย ค้างคืนแฮ่งแซ่บ คือกันล่ะกับแกงส้ม แกงส้มคือกัน แกงส้มค้างคืนแฮ่งแซ่บ อันเนี้ย เนี่ย ฉ่ำๆ อ้วนโสตายพี่น้องเอ้ย กิน มันก็ต้องได้กินอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แม่นเฮาบ่ลงคลิปเฮาก็ได้กินคือเก่าแม่นบ่ <laughs> หมู่เจ้าว่า
Men de som selger dette videre, hvis de ser dette programmet, så håper jeg virkelig de langskjems.
ยายจันหอมกินบ่เบิดก็กินมื้ออื่น นี่ก็เฮาไปตักแล้วเฮาไปใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วเฮาก็มาปล่อยให้มันนั่น แซ่บพี่น้องเฮ็ดสูตรนี่ ตักน้ำซุปใส่ แซ่บๆ มันไข่
Jeg spiser ferdig.
ไข่ทางในน่ะพี่น้อง ให้มันดำหมด มันจั่งแฮ่งแซ่บเด้ อันต้มพะโล้เนี่ย ไข่ทางในให้มันดำ เนื้อมันนี่ นี่บ่ทันได้เคี่ยวโดนเด้ พี่น้องเอ้ย กินพะโล้นี่ กระเทียมนี่ ไม่ เหม็นคักก็ ซ้ำกันแล้ว เฮากินผักกะคักก็ผักเกษตร พี่น้อง ออกนำขุ่นๆ <laughs> แต่ว่าหังมัก แนวมัน แนวนี้เฮาก็ต้องกินกับกระเทียมเนาะพี่น้อง มันก็บ่มีผักคือบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดพะโล้นี่มันออกรส อันออกหวานๆ เนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ใส่ เฮาก็มาบีบบักนาวใส่หน่อยหนึ่งจั่งซี้นะ ปกติยายจันหอมสิเฮ็ดน้ำส้มเด้จ้ะ บักพริกไอ้หน่วยแดงๆ ใหญ่ๆ เหลืองๆ นะ เฮามาเฮ็ดน้ำส้มพี่น้อง สมมุติว่าเขาขายอยู่ร้านค้านะ เขาก็สิมีน้ำส้มให้เฮาเนาะ มีน้ำส้ม แต่ยายจันหอมเฮ็ดพะโล้ ยายจันหอมบ่ใส่อันผงนัวพี่น้อง เพราะว่าเอาความหวานออกจากน้ำตาลพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่น้ำตาลแล้วนะ น้ำตาล เทิงน้ำตาลปี๊บ เทิงน้ำตาลทรายพร้อม ถ้าใส่แต่น้ำตาลทรายมันสิเป็นจ่อยลอย เพราะว่าน้ำตาลทรายมันสิหวานเย็นๆ แม่นบ่พี่น้อง เฮาต้องผสมกัน เฮาเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง เฮาก็ผสม ยายจันหอมสิมักผสมน้ำตาลต้อง มึงไงพี่น้อง ยายจันหอมสิแสบท้องบ่เนี่ย โดนๆ ยายจันหอมสิเฮ็ดเทื่อหนึ่ง ยายจันหอมบ่เฮ็ดดู๋ ต้มพะโล้ แล้วจื่อไว้เด้อพี่น้องเอ้ย กินกับบักพริกสด คันบักพริกสดคือบ้านอัน คือสวนยายเดือนไคแน่อยู่ ของแม่เดือนแหม ที่ลาวปลูกหั้นแหมพี่น้อง เบิ่งคลิปลาว โอ้ย ผักลาวแหม มีฮอดผักเกษตร มีฮอดผักไทร แล้วก็ผักบักน้ำยาวๆ แหมพี่น้อง ประเทศอีหยังยังเป็นซั่น แต่ก่อนแม่ยาย อันยายหอมก็ปลูกจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แต่อยู่เมืองไทยเนาะ แต่อยู่นี่ปลูกบ่ได้แล้ว มันหนาว ของเพิ่นละปลูกได้บักพริกอันหน่วยขาวๆ อันอยู่สวนเพิ่นน่ะแหม บักนุก บักพริกชี้ฟ้าแหมพี่น้อง เอามาเด็ดใส่เนาะ กินแหมเนาะ <laughs> คือสิแซ่บ นี่ยายจันหอมก็เลยกินกับอันบักพริกอะทอด
In space, actually, I have to say, watching this all playing out. I want you to give me a sense of what the most exciting and inspiring part about today's launch is.
Sure. Well, today's launch is very exciting because, as you stated, Europa Clipper is finally on its way, or going to be on its way. Originally conceived in
เพิ่นละมีผักหลายแนวแหม มีฮอดผักเกษตรแก่พี่น้อง เพิ่นละบ่ได้ซื้อกินคือเฮา เพิ่นละปลูกกิน หมากผักไทรน่ะ เป็นนั่นยาเด้ทุกคน หมากผักไทรขี้นกอะแหม เป็นยาตั๊ว เพิ่นน่ะมีซุอันซุแนว
Could there be some kind of
เฮาก็มีกันน่ะแต่ว่าเฮาซื้อเอา
Hard to know, but Europa
แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมาเด้อทุกคน
look for some more of those building blocks.
ผักเกษตรสิมาฮอดเฮาแต่ในดำ
But do you think that there is
ของเพิ่นน่ะมีสดๆอยู่ต้น
What's your sense?
แต่น่าให้แต่มันเกินกันเนาะอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันก็ได้
Methane. Now, there are a number of natural reasons there could be methane in the water, but one possibility
อันผู้หญิงไทยเขาเจ้าเบิ่งแสงเหนือยายจันหอมนอนหลับยายจันหอมเลยบ่ได้เบิ่งแสงเหนือนำเพิ่นมีแสงเหนือพี่น้อง
is that it could have been left by some kind of microbial life, some kind of simple life. So we
แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่ามันขึ้นตอนไหน
used to believe in our
บางทีเฮาก็หลับ
depths, that it was too dark, too cold, too high a pressure for any kind of life to exist. But then we saw the volcanic activity in some of these areas that did blow the water up, over
มื้อนี้เฮ็ดผมนั่นอยู่เด้มื้อนี้บอกให้เด้อลุงศักดิ์
There is warmer, and we
ลุงศักดิ์เพิ่นไปบุหรี่ยายหอมอยู่มื้อ
It's certainly possible. Hard to speculate, but I'm really excited
แล้วว่ายายหอมน่ะสิมาเอายายหอมไปศรีธัญญาว่าติ
cosmic backyard.
เสียใจด้วยจ้ะมื้อนี้ถอดออกแล้ว บ่ได้เอายายหอมไปมาง่ายดอกแต่ว่าก็ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้ไปศรีธัญญาแล้ว
Exciting test of the most powerful rocket booster ever built. And of course, it was considered a success. And of course, you're part of the
บ่แม่นสีนางนวลส่วนน้องไว้ก่อนเด้ศรีธัญญา
This is going to be safe enough for future
หาแต่แนวมาบอกลุงศักดิ์ก็ได้
Sure, and I should clarify
สิได้ฉายาให้เพิ่นใหม่อยู่
advisory panel is
ลุงศักดิ์มักไม้
our primary goal
หยอกหยอกเด้อจ้ะลุงศักดิ์เด้อ
get the crew
หามาเบิ่งยายจันหอมก็ได้
to and from the
บัดไทยๆเว้าพื้นเด้อ
Have anything to do personally with the Starship, but fantastic. Yesterday was historic. That was history in the making. I think a lot of people don't really understand what it means because this rocket
น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคน
is more powerful than Artemis
ขอ กดแชร์กดไลค์หัวใจยายจันหอมหน่อยเด้อจ้า
Moon about 2 years ago. It's much more powerful
ยายจันหอมก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะ
Apollo missions to the moon.
สิหาคลิปดีๆมาสู่พี่น้องเบิ่งสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเป็นยายจันหอมก็บ่ได้เก่งดอกจ้ะบ่ได้เก่งเฮ็ดไปตามภาษีภาษานี่ล่ะ
Or chopsticks.
ตามภาษีภาษาบ่ได้เก่งมาแต่ไสจ้ะก็เทิงเบิ่งบ่ได้สอนเพิ่นก็บ่ได้สอนไผเด้อจ้ะเด้อ
Reuse this
โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ผู้กดแชร์กดไลค์กดหัวใจฮักทุกคนเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย
You know.